Her Day วันของเธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ
Her Day วันของเธอค่ะ
Her Day วันของเธอค่ะ พบกับเรานะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลาเที่ยงกว่าๆแบบนี้นะคะ ทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถพูดคุยกับเราได้นะคะ นั่นก็คือ Facebook เก้า MCOT ในช่องทางนี้เนี่ย คอมเมนต์มาได้เลยว่า เอ๊ะ เมื่อกี้แม่ตื่นหรือยัง
แม่ตื่นแล้วแต่มัวแต่ดูแอร์ว่าเออทำไม ทำไม
วันนี้สวยเหรอ
ไม่ใช่แอร์บอกว่าแอร์ตื่นนอน สิบเอ็ดโมงแม่ก็เลยรู้สึกว่าทำไมเขานอนได้ถึง สิบเอ็ดโมงแล้วเราตื่นมาทำไมตีสองตีสามเรารู้รู้สึกรู้สึกสะท้อนใจตัวเองไง
ตื่นมาพลิกตัวแม่
เราพลิกตัวว่าเป็นแผลกดทับเอาช่างมันเถอะแต่วันนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้สาระดีๆจากเราไปแน่นอนนะคะความสวยความงามแล้วก็เรื่องอิ่มพุงอิ่มท้องนะคะดูสิคะว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนจะนำอะไรมามอบให้กับคุณผู้ชมบ้าง
อ่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ขอประเดิมเรื่องแรกเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะกับเรื่องของแฟชั่น สายแฟชั่นไม่ควรพลาดเลยทีเดียว เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะ เราไปรวบรวมเอา สาม สไตล์นะคะ ของสาวเจนนี่แบล็คพิงค์ซึ่งถือว่าเป็นไอดอลที่โด่งดังมากๆระดับโลกเลยนะแม่นะ
ชอบ ใช่แต่แต่แต่
แม่แม่กายภาพเหรอคะ
อุ้ยพูดอย่างนี้ต้องนั่งแล้ว
อ๋อ เต้นท่าน้องอ๋อ
ก็เขาแบบบิดบิดไงสะบัดสะบัดเงี้ย
อ๋ออยากเอางี้เดี๋ยวไปแต่งตัวตามเขาก่อนอ่าไปดูว่าสไตล์ของน้องเจนนี่แบล็คพิงค์เป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เหรอ ค่ะ
เจนนี่แบล็คพิงค์หรือเจนนี่คิม เป็นทั้งนักร้องและไอดอลสาวสุดสวยจากประเทศเกาหลี เรียกได้ว่าตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอ ซึ่งเธอเป็นแฟชั่นไอคอนของสาวๆ หลายคน ไม่ว่าเธอจะหยิบอะไรมาใส่ก็ดูดีไปซะหมด แถมเสื้อผ้าบางตัวที่เธอใส่ หลายคนก็แห่ซื้อตามกันจนโซเอาอีกด้วยค่ะ สไตล์การแต่งตัวของเจนนี่ บอกได้เลยค่ะว่าทั้งแซ่บและน่ารัก วันนี้เราจะพาสาวๆ ไปส่องแฟชั่นของเจนนี่ เพื่อสาวๆ จะได้หาเสื้อผ้าที่ใกล้เคียงไป mix and match กันดูค่ะ เริ่มกันที่สไตล์แรกที่เห็นได้ว่าเจนนี่ใส่บ่อยมากๆ นั่นก็คือเสื้อไหมพรม ไม่ว่าจะเป็นเสื้อไหมพรมแบบแขนสั้น แขนยาว เสื้อ crop หรือว่าเสื้อไหมพรมแบบเสื้อคลุม เธอเลือกใส่เสื้อไหมพรม match กับกางเกงยีนหรือกางเกงสีพื้น ให้ลุคที่ดูน่ารักสบายๆ ใส่ได้ในทุกๆวันค่ะ สไตล์ที่ สอง ที่เจนนี่ชอบใส่นั่นก็คือลุคเท่ๆ boy ๆ เจนนี่เลือกใส่เสื้อยืด oversize ที่ใส่ให้ดูเหมือนเดรส match กับกางเกงขาสั้นและถุงเท้าที่ยาวเลยข้อเท้าขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดสีพื้นหรือมีลวดลาย ให้ลุคที่ดูสบายๆ แต่ยังดูเท่อีกด้วยค่ะ และสไตล์สุดท้าย ซึ่งมีความน่ารักซ่อนเปรี้ยวนิดๆ นั่นก็คือชุดเดรสแบบพอดีตัว ไม่ว่าจะเป็นเดรสสายเดี่ยว แขนกุด หรือเกาะอก โชว์ผิวและโชว์สัดส่วนอย่างชัดเจน เจนนี่มัก match ชุดเดรสสั้นกับรองเท้าผ้าใบทำให้ลุคของเธอดูแซ่บเท่ ขี้เล่น หรือสาวๆ จะนำไป match กับรองเท้าส้นสูงก็ให้ลุคที่ดูคุณหนูมากขึ้นค่ะ สาวๆ คนไหนอยากดูชิคดูดีแบบเจนนี่ ลอง นำลุคเหล่านี้ไปดัดแปลงกันดูนะคะ รับรองว่าสวยแน่นอนค่ะ
เป็นไงแม่
นี่ค่ะ ไม่ว่าจะแต่งแบบชิลหรือแบบแซ่บนะคะ หรือแบบหรูก็หรูนะ ก็ได้หมดคุณผู้ชมลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้กับตัวเองดูนะ ชอบแบบไหนนะอืม
ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวของแฟชั่นผ่านพ้นไปแล้วค่ะคุณผู้ชมในช่วงหน้าแออยากจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเชฟสาวคนหนึ่ง
อืม
ที่เขาเรียกว่าเก่งระดับประเทศเลยนะ
สวยด้วย
สวยด้วยเรียนเก่งด้วยแต่ที่สำคัญเส้นทางของเธอเนี่ยนะแม่จริงๆเธอไม่ได้เรียนจบเชฟนะ
อ้าว
แต่กลับมาเป็นเชฟได้ในระดับประเทศทำยังไงอยากรู้ไหมแม่
อยากค่ะ
ถ้าอยากรู้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
เชฟ
Her Day วันของเธอ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงคุยให้เคลียร์ในวันนี้นะคะอย่างที่แอร์บอกไปแล้วว่าแขกรับเชิญของเรานะเป็นเชฟระดับต้นๆของประเทศนะคะเธอนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะขอต้อนรับนะคะคุณแก้วปวีณ์นุชยอดปรีชาวิจิตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค
ดู
ยังเด็กอ่ยู่
ะ
เรียบร้อยมากอืมแม่
เลย อื ม ชนะที่หนึ่ง
ค่ะ
รายการ
MasterChef ค่ะ
MasterChef นะคะ เก่งเนาะ
ใช่อยากรู้เส้นทางหน่อยได้ไหมน้องแก้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไปรู้มาว่าน้องแก้วเนี่ยไม่ได้เรียนเกี่ยวกับอาหารมาก่อนเลย
อืม
จบนิเทศจุฬามาก่อนถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆเข้าสู่วงการการเป็นแบบว่าการทำอาหารได้ยังไงอะคะ
คือจริงๆชอบทำอาหารมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ
อืม
อืม
ก็เอ่อทำอาหารให้น้องชายกินตั้งแต่ประมาณเก้าขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำเมนูอะไรอยากรู้
น้องชอบกินอาหารฝรั่งแล้วแบบที่บ้านแก้วจีนแบบจีนเลยก็แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเก้าขวบหรือว่าเราเก้าขวบ
แก้วแก้วเก้าขวบ
เก้าขวบทำอาหารให้น้องอายุเท่าไหร่ทานคะ
สี่ขวบค่ะประมาณ
เอ็นน่ารักเนาะ
น่ารักอะ
แม่ตอนเด็กๆแม่เคยทำอาหารไหมทำอาหารให้น้องกินแม่ทำอะไรไข่ดาว
เคย <laughs> อืมไข่ดาวไม่มีแบบแกงจืดไข่บ้างแต่เอาจริงๆทำไม่อร่อยหรอกค่ะไม่มีฝีมือ
เออ
โอ๊ยตอนนั้นแก้วก็ทำไม่อร่อยค่ะแต่ว่าน้องชอบเหมือนน้องน้องอยากกินอาหารฝรั่งแต่ว่าที่บ้านไม่มีใครทำเราทำถึงจะแย่แค่ไหนเขาก็ชอบ
เอาเหรอ อืม
คือทำเพราะสนุกก่อน
ค่ะ ทำเพราะสนุกใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอืมแต่ตอนนี้เป็นเชฟแล้ว
ไออยากรู้ว่าแม่แต่ว่าในเมื่อชอบทำอาหารแล้วแล้วทำไมไม่ไปเรียนทำอาหารไปเลยอะตอนปริญญาทำไมถึงเรียนนิเทศก่อนนะคะ
คือจริงๆอาหารวงการอาหารมันเพิ่งมาบูมช่วงหลังถูกไหมคะตอนที่
อ๋
อือฮึ
แก้วจะเข้ามหาลัยเนี่ยแก้วก็เคยบอกว่าอยากไปเรียนที่ดุสิตใช่อยากเรียนดุสิตธานีแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่มองว่ามันเอออยากให้เรียนมหาลัยรัฐมากกว่าแล้วคะแนนเราสูงอะไรเงี้ยแบบลองลอง
อ อืม อืมอืม
อ๋อ
admit ก่อนไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ซึ่งพอ admission ก็เลยได้คณะนิเทศค่ะ
คุณคุณพ่อคุณแม่ให้ไปทำของยากกว่าก่อน
เรียนเก่งด้วย ใช่
ของชอบนี่เมื่อไหร่ก็ทำได้เขาคงคิดอย่างนั้นคิดเหมือนเราไงแม่ไง
อ่า
ไปทำของยากกว่าก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ทำสำเร็จนะแล้วมาเป็นเชฟด้วยตอนนี้ยอมรับตัวเองแล้วใช่ไหมคะว่าเราเป็นเชฟแล้วนะ
ยังค่ะคือแก้วแก้วคือแก้วมองว่าเชฟคำว่าเชฟมันยิ่งใหญ่มากแก้วยังมองว่าตัวเองเป็นแบบเหมือนทำงานสายอาหารแหละเป็นฟรีแลนซ์ด้านอาหารแต่ยัง
อ้าว อืม
เดี๋ยวนะแต่ว่าการที่คุณจะได้แชมป์มา มันไม่ใช่เรื่องง่ายไงมันอะมันไม่ใช่ว่าเราเข้าไปแข่งแล้วเราจะได้อะแม่
อืมใช่
มันจะต้องมีโอ้โหในการแข่งขันเขาจะต้องมีกฎมีเขาเรียก่ว่าอาหารที่อยู่ดีๆแปลกๆโผล่เข้ามาเป็นอาหารปริศนาหรือโจทย์ปริศนาอะไรอย่างเงี้ย
อง ใช
คุณก็สามารถ่ผ่านมันไปได้อะมันมันไปเอา
ใช
skill หรือทักษะตรงนี้มาจากไหนอะน้อง
แก้ว
อืม
แก้ว
ไปเรียน ไปเรียนที่ Le Cordon Bleu มาค่ะ
อ๋อมีการเรียน
ค่ะ
ใช
ร่ำเรียนด้วยอืม
่เรียนอยู่ประมาณ เก้า เดือน
อืม
อืมกว่าจะมาเป็นเชฟ
ค่ะ
ก็กว่าที่จะ คือ เก้า เดือนเนี่ย แล้วก็เข้าไปแข่งค่ะใช่
ค่ะ เจออุปสรรคอะไรบ้างคะ
อ๋อ ก็มีเรื่อง คือไปแข่งก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งอะนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมาย
มันตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นกดดัน
ตื่นเต้นแล้วเวลาเขากดดันเรา
โอ้น่ากลัว
มีไหมมีมีอารมณ์แบบกลัวไหมโกรธไหม
อืม
กลัวกลัวสิคะ
แบบนี้
ไม่ ไม่โกรธ เพราะว่าเขาตั้ง เขาเหมือนแบบมาทดสอบเราเพื่อจะดูว่าใครแบบทนแรงกดดันได้มากที่สุด เป็นเชฟมันต้องทนแรงกดดันได้อะค่ะ
เหรอ
ใช่ เพราะว่า
ใช่สิ
โอ้โฮ ในครัวมันโหดมากค่ะ สมมุติอาหารต้องออกแบบ สาม นาที ก็คือ สาม นาที อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็
อืม
อืม
เหมือนเตรียมให้เราได้เข้าไปในวงการอาหารเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าหลังจากที่ออกมาจากรายการแล้วมันก็ยังมีอื่น
อืม
ๆ อีกมากมาย คือเราชนะรายการมือสมัครเล่น ถูกไหมคะ
อืม
อืม
มันก็จะเรียกว่าเชฟมันก็คงไม่ได้
คือ
อ๋อเห
ค่ะ
เจ้าตัวยัง
รอ
ยังต้องการการพัฒนาต่อไปอีก แล้วจะวางแผนเส้นทางของเรายังไงคะ
ใช่ค่ะ เส้นทางในอนาคต ก็คืออยากทำอะไรที่เกี่ยวกับอาหารนี่แหละค่ะ แบบ
ค่ะ
เกี่ยวกับอาหารไปเรื่อย ๆ แล้วก็สูงสุดของสายอาชีพนี้ก็คิดว่าอยากจะมีร้านอาหารแบบที่เราภูมิใจสักร้านหนึ่ง
ทำ product ก็ได้เนาะ
อืม
สัก สัก
เออ
อ๋อ
product
ใช่ ก็ตอนนี้อยากจะทำร้านแบบขายพวกเบเกอรีเล็ก ๆ ก่อน
อืม
อา
แต่ว่าร้านในฝันเนี่ย ก็คือแบบเป็นร้านของเราที่ทำอาหารของตัวเองอะค่ะ
ตอนนี้น้องแก้วทำอะไรอยู่บ้างคะ
อืม
ตอนนี้ก็เป็น Freelance ด้านอาหาร แล้วก็กำลังแข่งขันรายการอีกอันหนึ่ง The Next Iron Chef ค่ะ
อื ม
คืออย่างงี้แม่ปกติเนี่ยนะเขาจะมีคนที่แบบว่าเชฟอย่างเงี้ยเขาจะมีการรับจ้างนะแม่ให้สมมติว่าหนูบอกว่าช่วยออกแบบเมนูให้พี่หน่อยอย่างเงี้ย
อ้อ
ถูกไหมน้องแก้วก็จะสามารถไปออกแบบเมนูให้กับร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ต่างๆได้ด้วย
ใช
น้อง่แก้วตอนนี้พี่ผัดทำผัดไทยซองนะ
ค่ะ
ผัดไทยผัดยังไงให้มันเด่นกว่าคนอื่นน่ะ
<chuckles>
เออ
เออ ใส่อะไรดีไข่กุ้ง
อ๋อ
ไข่ปลาอะไรก็ใส่หมดแล้วตอนเนี้ย เนอะ
หมายถึงแบบผัดแล้วยังไงให้มันเก๋กว่าคนอื่นเหรอคะ
ให้มันเก๋อย่างเงี้ยอืม
ก็คือวัตถุดิบก็สำคัญ อย่างเช่น ใส่ ข ไข่กุ้ง ไข่อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะแต่อาจจะอย่างซอสผัดไทยก็
ค่ะ
มันน่าจะพลิกแพลงอย่างอื่นได้
มีคนหนึ่งมาออกรายการเราแล้ว
ค่ะ
อา
ทำอะไรนะ หมูราด เอ่อ แกงกะหรี่ คาเรปาติ เขาเรียกอะไรนะแกงกะหรี่
อะไรอะ
ข้าวราดแกงกะหรี่
ข้าวแกงกะหรี่ค่ะ
แล้วเขาเอาพริกแกงไทยนะ
ไปใส่
อ๋อใช่ๆ
เอาใส่ลงไปในแกงกะหรี่ของ ของเหมือนของญี่ปุ่นแบบนี้
อร่อยไหมแม่
อร่อย แล้วเป็นมีเผ็ดๆเหมือนกินแกงไทย
อืม
อ๋อ
ผสมแกงกะหรี่แล้วได้แบบได้กลิ่นสมุนไพรหน่อยๆของความเป็นไทย
อืม
รสมาก
ไม่เหมือนใครใช่ไหมแม่เนาะ
อย่างเงี้ยเราต้องไปดัดแปลงเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างผัดไทยก็อาจจะเปลี่ยนเส้น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
เปลี่ยนเส้น
เช่น เอาไป ลองดูว่าเส้นอื่น ๆ มันเหมาะไหม อย่างเช่นแบบ
อืม
เส้น ลองเส้น อาจจะลองเส้นอูด้ง
เส้นเอ็นคุณแม่ด้วย <laughs>
เดี๋ยว ค่ะ
โอ้โหแม่อันนั้นเหนียวนะเส้นเอ็นคุณแม่อันนั้นเหนียวเกินไปเคี้ยวไม่ได้เอางี้น้องแก้วจ๋าพี่อยาก
อืม
ค่ะ
รู้ว่าบางคนเนี่ยนะเขาเรียกว่าเชฟเนี่ยเปรียบเทียบเชฟกับการเป็นแม่ครัวจริงๆน้องแก้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
ว่ามันแตกต่างยังไงคะในมุมของบางคนบอกเอ้ยเชฟ
โอ้
แม่ครัว
ก็เหมือนแม่ครัวนั่นแหละ
รับได้ไหม แม่ครัว
โอ
อะไรอย่างเงี้ย
้ ต่างเยอะค่ะ ต่างเยอะ แม่ครัวก็คือ อ่า ก็คือแม่ในครัวทำอาหาร อย่างงี้ ใช่ไหมคะ แต่ว่าเชฟเนี่ยคือเขาต้อง
ค่ะ
เขาจะต้องมีสไตล์ เขาต้องมีความแบบ เขาทำอาหารจนเขารู้แล้วว่าเขาเก่งตรงไหน เขาคือเชฟด้านไหน
อืม
เขาต้องคุมคนในครัวได้ เขาต้อง manage ทุกอย่างในครัวได้
อืม
รวมไปถึงอาจจะไป manage ถึงข้างนอกว่า แล้วตอนเสิร์ฟต้องอะไรยังไง อย่างเงี้ยค่ะ
อ
อื
คือมันยิ่งให
๋อ
ม
ญ่ไปกว่านั้นค่ะ
อือฮึ
อืม
ใช่
ถามถึงนิยามของคำว่าเชฟสำหรับตัวน้องแก้วดีกว่าเชฟคืออะไรคะ
เชฟคือคนที่รักในอาหาร แล้วก็มีความพัฒนาตัวเองตลอดเวลา เพราะอาหารมันไม่หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็จะต้องรู้จักทุกอย่างในครัวค่ะเขาคือคนที่เป็นหัวหน้าที่คุมในครัวทั้งหมด
อืม อือฮึ
แล้วก็นั่นแหละค่ะ เป็นเหมือนแม่ทัพของในครัว
คนไทย เมื่อก่อน คำว่าเชฟเพิ่งมานะแอร์นะ เมื่อก่อนเราเรียกกุ๊ก
เพิ่งมาค่ะ อ่า
ถ้าเป็นแม่ครัวเสร็จแล้วก็กุ๊ก กุ๊กครัวร้อนครัวเย็น
อ่า
แล้วก็เพิ่งจะมาเป็นเชฟ ให้ความรู้นิดหนึ่ง กุ๊กกับเชฟต่างกันยังไง
ค่ะ
กุ๊กก็คือคุกนี่แหละเนาะ
อืม
ต่างกันยังไงคะ?
คืออย่างที่แก้วบอกอะค่ะ เชฟจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แบบ
อืม
เชฟคนนี้ทำอาหารแบบไหน มีสไตล์ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่แอลว่านะความแตกต่างสำหรับแอร์นะแอร์รู้สึกว่าการเป็นเชฟเนี่ยเขาจะต้องมีแบบว่ามี
ค่ะ
มี ส
หัวในการจินตนาการในการ adapt แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์หยิบอันนู้นมา
อืม
adapt กับอันนี้ใส่แล้วกลายเป็นเมนูจานใหม่
จุดเด่น อืม
ไม่ใช่ว่าแม่ครัวสำหรับแอร์นะคือคนที่ทำผัดกะเพราได้ทำข้าวผัดได้ทำต้มยำกุ้งได้แต่คำว่าเชฟเนี่ยคือเขาจะต้องเอาอันนู้นมาดัดแปลงของเขาบางทีมันแบบมันแปลกอะมันแปลก
อืม จ้ะ มีเอกลักษณ์ของตัว
อา
ใช่
ๆใช่
เองเป็นไปได้
มันแปลกจากสิ่งที่เราเคยกินน่ะมันเหมือนแบบ
ค่ะ
อืม
สร้างสรรค์เมนูใหม่ๆสำหรับแอร์นะ
ใช่
ค่ะ
อืม
ถูกไหม
จริงค่ะ ก็คือแม่ครัวก็คือเก่งในสิ่งที่เขาทำนั่นแหละ ทำอาหารอร่อยเลย
ใช
อย่างเงี้ย
่
ค่ะ
แต่ว่าเชฟเขาจะต้องแบบมีความรู้ มีองค์ความรู้ในวัตถุดิบต่างๆ
รังสรรค์เข้าไปอีก อย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วเอาทุกอย่างมารังสรรค์รวมกันเป็น
อืม
signature ของตัวเองซึ่งเชฟแต่ละคนก็
โอ้โฮ
นี่ไง
จะต่างกัน
พูดถึงเหมือนเล่นเกมเหมือนกันนะ
<chuckles>
น่าสนุกเหมือนกันนะ
อืม
อืมนะคะ
สนุกนะคะทำอาหาร
ถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยังคะ?
เอ่อ ก็มองว่าตัวเองประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งในการชนะรายการ
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่ในวงการก็เริ่มแบบเหมือนมีงานเข้ามา อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ายังมองว่า คำว่าถ้าประสบความสำเร็จในอาชีพเชฟเนี่ยอีกไกลค่ะ ยังต้องก้าวไปอีกไกลมาก
อืม
ๆ
อืม
อืม
ไออยากถามว่าวันเนี้ยเคยได้กลับไปแตะไอ้วิชานิเทศที่เราได้เรียนมาไหม
อ๋อ จริง ๆ นิเทศมันคือคนค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น เอ่อ แก้วเรียนนิเทศมาเราก็เข้าใจคนมากขึ้น
อ๋อ
ซึ่งมัน มันประยุกต์ใช้ได้กับทุกอย่าง แล้วก็นิเทศก็คือความคิดสร้างสรรค์แก้วก็เอาความคิดสร้างสรรค์นั้นมาใช้กับอาหารค่ะ
อืม อา
Major อะไรจ๊ะ
เอ่อ สื่อสารการแสดงค่ะ
อ๋อแต่มันก็จะมีแบบว่าวิชา
อ๋อ จีเอ
ใช่ค่ะ
ย่อยๆออกไปอะเนาะที่ทำให้เราจะต้องเรียนรู้คนไม่ใช่ลูกค้ามากินปุ๊บหน้าตาลูกค้า react เป็นยังไงเราก็ต้องแบบว่าอะสังเกต
ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ใช
เอาอย่างงี้น้องแก้วพี่อยากให้น้องแก้วเนี่ยนะฝากถึงคนที่อยากจะเดินเข้ามาสู่วงการเชฟหรือน้องๆที่กำลังดูอยู่แบบเอือ
่ อ ม
มันต้องใช้ทุนทรัพย์ในการเรียนไหมถ้าน้องไม่มีเงินจะไปเรียนสถาบันแพงๆ
ทำยังไง อืม
ทำยังไง
อ๋อ ก็คือจริง ๆ เชฟอะค่ะ คือแก้ว แก้วคิดว่าคนที่อยากเป็นเชฟ ก็คือคนที่รักในการทำอาหารนะคะ ก็อยากจะให้เขาฝึกฝนใน ในด้านสิ่งที่เขาทำ แล้วก็แบบทำอาหารเยอะ ๆ รักในการทำอาหารจริง ๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าการเป็นเชฟมันไม่ได้ต้องใช้เงินค่ะ ไม่ได้ต้องใช้เงินมาก เราไปฝึกในร้านอาหารก็ได้ แค่เรามีใจรัก
อืม
แล้วก็ทำมันอย่างแบบต่อเนื่องเนี่ย ใครก็เป็นเชฟที่ดีได้ แต่อย่าละทิ้งความฝันแค่นั้นเอง
นี
โอ้โห
ค่ะ
เสียดายเว่ลาน้อยนะไม่งั้นจะให้คุยไปอีกยาวๆเลยเพราะว่าเป็นอาชีพที่คนเริ่มให้ความสนใจแล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่วันนี้ก็เลยต้องปล่อยน้องกลับไปก่อนนะ
ได้ค่ะขอ
ค่
อืม
ขอบคุณน้องแก้วนะค
ะขอบคุณมาก
ค่
ๆ เลยนะค
ะ
ะสวัสดีค่ะ
เอาไว้พี่ไปติดตามนะใน
ะ
เฟซบุ๊กของหนูนะ
จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
แต่ช่วงต่อไปคุณผู้ชมคะหม่ำได้เลยทานได้เลยค่ะเพราะช่วงหน้าเนี่ยนะคะเป็นช่วงอร่อยติดตลาดนะคะเป็นขนมหวานที่ไม่ทำลายสุขภาพมันจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมรอแป๊บเดียวค่ะหวานใช่
อร่อย
Her Day วันของเธอ
ค่ะกลับมาสู่ช่วงอร่อยติดตลาดนะคะตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านอาหารนะคะ
ร้านขนม
ร้านชื่อร้านขนมชื่อถิงถิง
อ่าสวัสดีค่
อื ม
สวัสดี
สวัสดี
สวัส
ะ
ครับ
ครับ
ดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
นี่น้อง
ครับ
ครับ
ถิงน้องถิงเหรอคะทำไมถึงชื่อถิงถิงคะเนี่ยชื่ออะไรคะคุณ
ถิงหนึ่งเรียกถิงสอง
ชื่อกลางครับ
ชื่อกลาง
คุณกลาง
ครับเอ็มครับ
คุณเอ็ม
น้องเอ็ม
ใช่
ถิงถิงแปลว่าอะไรคะ
ถิงถิงเป็นชื่อของหลานสาวอาม่าครับ เป็นชื่อภาษาจีน
ใช่
อ๋
ใช
อ๋อ่
อ
อ๋อชื่อหลานสาวมาตั้งร้านเนาะ
ใช
ใช่ครับ
่
รู้ไหมว่าเป็นเมนูที่พี่ผัดชอบนั้นเลยคน
อืม
ใช่
แก่ชอบกินของหวาน
ครับผม
แม่หนูก็ชอบ
อืมแต่บอกว่าไม่ทำลายสุขภาพยังไงอยากรู้อันนี้ก่อน
ใช่ ก็คือเริ่มต้น ป เรา ของเราเป็นขนมสูตรอาม่า
ค่ะ
ครับ ที่แบบว่าเหมือนทานแล้วอร่อยด้วย แล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพด้วย
อือฮึ
ใช่
พวก เอ่อ บัวลอยน้ำขิง เต้าฮวยน้ำขิงเฉาก๊วย
อือฮึ
พวกเนี้ยครับ
คือแอลว่าแปลกนะที่วัยรุ่นน่ะจะมาทำอาหารแบบสูตรอาม่าอยู่ดีก็ทำขนมสูตรอาม่าจุดเริ่มต้นมันคืออะไรอะคุณ
ใช่ ก็คือเรา ช เราทานแล้วเรารู้สึกอร่อย เสร็จแล้วเราทานได้บ่อย
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ แต่ว่าตอนนั้นคือเหมือนเราคิดว่าจะทำยังไงให้แบบสื่อ สื่อสารถึงคนรุ่นใหม่ได้
อืม
อืม
อืม พอตอนนั้นช่วงฮิต ๆ บิงซู ใช่ไหมครับ เราก็รู้สึกว่าบิงซูข้อดีของมันคือมันไม่หวานมาก
อืม
แล้วพอตอนที่เขาทำมันเป็นมีแต่รสนม ทีนี้เรารู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ย จริง ๆ เราเอาน้ำสมุนไพรอะมาทำเป็นบิงซูได้ด้วย
อ๋ออย่างที่ว่าอยู่ด้านหน้านี้ค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
คุณ
ก็เลยเกิดเป็นว่าทานคู่ อ่า เป็นบิงซูน้ำขิงเจ้าแรกใช่ครับ
อ่
ใช่
ทานคู่กับบัวลอยเฉาก๊วยเต้าหวย
แนะนำตั้งแต่
นี่ไล่ไปเลยดีกว่ามา
ต้นทาง
ได้เดี๋ยวให้เอ็มแนะนำ
ครับอ่าตัวนี้นะครับจะเป็นบัวลอยนะครับบัวลอยของเราจะมีห้ารสชาตินะครับจะมีงาดำงาขาวถั่วแดงคัสตาร์ดแล้วก็โอนิแปะก๊วยครับโอนิแปะก๊วยนะครับจะเป็นข้าวเหนียวเผือกแห้วแล้วก็ข้าวเหนียวรวมอยู่ด้วยกันนะครับ
อืม
อุ้ยเลิศ
ใช่จะเป็นตัวนี้ใช่
แม่หนูกินเลยนะ
ได้ครับ
อันนี้ต่อไปอะไรคะน้อง
อืม
อันนี้จะเป็นบัวลอยโอนิแปะก๊วยอ่าพุทรา
เอ็ม
น้ำขิง
จีนน้ำขิงครับ
พุทรา
ใช่
ใช่
จีน
ใช่
ที่คุณแอร์
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นน้ำขิงที่คุณ
ทานอยู่เป็นนมสด
นี่เป็นนมสด
แอร์ทานอยู่จะเป็นนมสดใช่จะ
ใช่ครับ
ก็คืออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะพวกพวกไส้พวกหน้าตางๆอือฮึถัดมาเ
มีแปะก๊วย ใช่ครับปิ้งก็อยู่ตรง่นี้เลย
นี่อันนี้คืออะไรคะ
ป็น
อันนี้จะเป็นบัวลอยน้ำเต้าหู้ครับจะทานกับฟองอ่าฟองเต้าหู้แท้ๆเลยครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูก่อนอ่ะนี่นะคะเห็นไหมคะ
ใช่
แม่เอาช้อนหน่อยแม่เอาอะไร
นี่บัวลอยน้ำเต้าหู้เนาะ
ครับ
อืม
อืมแม่เอาอะไรคะ
ยังยังแม่แม่จะทานตอนที่ปิดรายการแล้วแม่จะทานทุกอย่างเลยนะ
เป็นน้ำขิง
<laughs>
อืม
อืม
ต่อไปข้างหน้าเรานี้คือ
อ่าอันนี้จะเป็นบิงซูน้ำเต้าหู้ครับอันนี้จะเป็นออร์แกนิกนะครับจะเป็นบิงซูที่แบบที่เราทำแบบให้มันหวานน้อยอยู่แล้วครับคือส่วนมากจะเน้นสุขภาพเป็นหลักครับส่วน signature ของทางร้านจะเป็นบิงซูถิงถิงเลยครับบิงซูถิงถิงตัวนี้จะมีจะเป็นบิงซูน้ำขิงใส่เต้าหวยแล้วก็ใส่เฉาก๊วยทานคู่กับบัวลอยสองลูกครับ
โอ้อันนี้แปลก จ้ะ อือฮึ อืม เต้าหวยน่าทาน
อะไรอ่ะ
โอนิแปะก๊วย
ใช่
อืม
แม่
จ้าลูก
ไม่หวานจนเกินไป
ใช
ใช่ครับ
่
วัยรุ่นชอบ
วัยรุ่นชอบ
แอนรู้สึกว่าการกินขนมหวานที่มันไม่หวานจนแสบคอมันคือแบบ
ใช่ใช่
มันจะสบายใจด้วยเวลา
ใช่
อืม
ทานแล้วไม่รู้สึกผิด
อืมอร่อยมากค่ะคุณ
นะ แล้วที่มีบัวนี่คือ
อ๋อตอนนี้จะเป็นบิงซูเต้าถึงครับบิงซูเต้าถึงจะเป็นบิงซูน้ำลำไยของทางร้านเราจะไม่ได้ใช้น้ำแข็งเปล่าแล้วก็มาราดน้ำอะครับจะเป็นเอ่อบิงซูรสนั้นเลยเป็นรสลำไยครับ
ค่ะ
คือคุณก็จะเอาแบบว่าน้ำลำไยไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้
ใช่ใช่ใช่
แล้วเอามาปัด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 
ใช่
ใช่ครับ
คือมันจะเข้าเนื้อแม่
อือฮึ
ใช่
ใช่
อืมแล้วก็มีชาด้วย
อืม
อ๋อตัวนี้จะเป็นเอ่อเป็นโปรเอ่อ product ใหม่ครับจะเป็นตัวน้ำขิงเก๊กฮวยครับแล้ว
ค่ะ นี่
ตัวนี้เป็นขิงเก๊กฮวย
ใช่ส่วนตัว
นี่
และอัน
นี้จะเป็น
ตัวนี้ส้มจี๊ด
นี้ล่ะคะ
น้ำส้มจี๊ดบ๊วยครับ
ส้มจี๊ดบ๊วยใช่ครับ
ชิมเลยได้ไหม
ชิมเลยได้ครับ
ชิมได้ครับ
แม่ชิมไหม
อันนี้เม็ดเป๊ะๆไหมคะแต่เป๊ะไหมหรือว่าเป็นเป็นแค่
อ๋อตัว อันนี้จะเป็นไข่มุกบุก
อ๋อไม่ครับปกติของเราเครื่องดื่ม
บุก
ใช
เราจะมีไข่มุกใช่ไหมครับแต่เราจะมีไข่มุกบุก
่
เลิฟ
ด้วย
ใช่
ไข่มุกบุก
ใช่มันก็จะแบบช่วย
เลิศ
healthy เรื่อง healthy
ค่ะ
ชอบสโลแกนของเขาอะ
สุขภาพ
ใช่
ว่า
สุขภาพดีหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
ครับดีหมื่นหมื่น
ใช่ครับ
หมื่นหมื่นปี
เออกินแล้วมันสุขภาพดีจริงๆอืม
ค่ะ ส่วน
ใช่ครับ
ส่วนที่อยู่ตรงนี้นะคะก็นำกลับบ้านได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับตัวนี้จะเป็น Delivery กลับบ้าน
มีเฉาก๊วยแล้วก็ในขวดนี้คือ
ส้มจี๊ดบ๊วย
เป็นส้มจี๊ดบ๊วยครับ
ใช่ครับ
อ๋อส้มจี๊ดนะอืม
ใช่ใช่จะเป็นน้ำส้มจี๊ดบ๊วย
อร่อยแบบนี้หนูกินส้มจี๊ดอยู่
อืมอืมอืมจะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เก๊กฮวยผสม
สดชื่นครับ
น้ำอ่าใช่ครับเป็นเก๊กฮวยผสม
น้ำขิง อ่ะมีอะไรบ้างดีกว่าอ่ะไล่มาเลยนะคะ
อ่าตอนนี้จะมีเครื่องดื่มที่อ่าที่กลับบ้านนะครับจะมีสามตัวครับจะมีเป็นเป็นส้มจี๊ดขิงครับเออส้มจี๊ดบ๊วยครับแล้วก็มี
ค่ะ สามตัวค่ะ ส้มจี๊ดบ๊วย
เก๊กฮวยขิงครับ
ค่ะแล้ว
ใช่
แล้วก็น้ำบ๊วย
ก็
แล้วก็มีน้ำบ๊วยจะเป็นตัวนี้
น้ำบ๊วยค่ะ
น้ำบ๊วย ใช่น้ำบ๊วยของเราจะเป็นน้ำบ๊วยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะ
อืม
อืมอืม
อันนี้จะ
เดี๋ยวต้อง
เน้นสุขภาพใช่จะไม่หวานมาก
นี่เอางี้แม่จ๋า
เดี๋ยวให้เอ็มใส่
อยากรู้ว่าสมมติไปถึงที่ร้านคือเราสามารถใส่สดๆเลยใช่ไหมสมมติแอร์สั่ง
ใช่
แม่สั่งเลยดีกว่าแล้วให้น้องเขาทำให้ดูโชว์
โชว์เลยเหรอ
ใช่
เลย
แอร์อย่ามาบอกใส่สิโบราณสุดๆๆๆอย่างเงี้ยเขามีเครื่องแล้ว
<laughs> ใช
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่
่ ใช่
เออก็ใส่แล้วแม่
ใช่
ใส่อัตโนมัติ
เคยกินนะเปล่าที่เป็น
เป็นเครื่องปั่นบิงซูเ
เครื่องปั่นบิงซูใช่
อย่างเงี้ยที่เป็น
ครื่องปั่นบิง
ใช่
อย่างเงี้ย
ซูครับ
อ่ะให้งั้น
อ่ะโชว์ลูกโชว์
ในระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณเอ็มอ่ะปั่นให้แม่นะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากให้คุณกลางเนี่ยฝากร้านหน่อยดีกว่า
ได้ครับ ครับผมตอนนี้ถิงถิงบิงซูน้ำขิงเรานะครับก็เอ่อมีอยู่ประมาณสิบห้าสาขา
อืม
อืม
ก็สาขาแรกอยู่ที่สาธุประดิษฐ์ครับ
อืม
แล้วก็
เดี๋ยวคุณตอนมาร้านรายการดิฉันมีอยู่สองสาขาเองมั้ง
ใช่ครับ
ปัจจุบันสิบห้าแล้วเห
<laughs>
ใช่ครับ
รอ
ใช่
สิบห้ากำลังจะไปต่างจังหวัดด้วยครับปีนี้ใช่ครับก็ตอนตอนนี้เอ่อสาขาใหม่ก็จะมีอยู่ที่
อ่า
ใช่ไม่
พระรามสอง
ไม่ใช่กล่องไม่ต้อง
อืม
สุขุมวิท
อืม
อ่อนนุชครับใช่ครับ
อืม ดาราหลายๆคนติดใจ
ใช่ใช่ดาราไปกินเยอะมาก
มีใครแวะแวะไปกินเยอะเลยเหรอ
มีมีหลายคนเลยครับ
เป็นบิงซูขิง
อ่า
ใช่ที่อารีถ้าเกิดอยากเจอ
ใช่
เป็นของแข็ง
ดาราไปทานที่ร้านก็แวะไปที่อารีได้ครับสาขา
ใช่ใช่มันจะเป็นน้ำแข็งที่เราไปซื้อ
ได้เลยค่ะ
อารี
แช่น้ำแข็ง
ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะที่ Facebook
ใช่ครับ Facebook เอ่อเอ่อถิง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 บิงซูน้ำขิงครับ search ได้เลย
ค่ะ
นี่น้องแอนค่ะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ
จ๋า ใช่
อันนี้น้ำขิงเนาะแล้ว
ใช่ ใช่ครับจะเป็นน้ำแข็ง
ใช่ครับ
ก็จะทำโดย
ขิง อ่าแล้วก็จะใส่เครื่องครับ
อ่
ค่ะ
ใส่เครื่อง
า
อ่า
ใส่ออกมา
ทำเลยทำเลยเวลาจะหมดแล้วนะแอร์จะกินอันนี้แล้วนะ
ชิมได้เลยครับ
คืออันเนี้ยอันเนี้ยคือเต้าหวยนมสดแล้วคุณมีปลาท่อง
ใช่
เต้าหวยเป็นน้ำเต้าหู้ใช่
โกะให้ด้วยเหรอ เอาน้ำเออแล้วก็มีคุณคะคือแม่ดูสิ
อืม
คือเขาทำเป็นน้ำเต้าหู้กับเต้าหวยใช่ไหม
ใช่เห็น
ใช่
แล้วก็มีปลาท่องโกะอย่างงี้ให้ด้วยอ่ะ
เต้าหู้แล้ว ค่ะ
เก๋ๆ
จริงๆที่ร้านนี่ลูกค้าชอบแบบไหนสามารถเลือกได้เลย
เปิดปิดกี่โมงคะคุณกลาง
เอ่อเปิดเอ่อส่วนมากจะเปิดเที่ยงครับปิดห้าทุ่ม
อืมอืม
ใช่ครับเพราะว่าเอ่อช่วงเย็นจะเป็นลูกค้าที่แบบเหมือนไปออกกำลังกายวิ่งอะไรมา
อ่า
เอ๊ะเราเอาเราดูเครื่องอย่างนี้
แล้วก็ มาทานแทนทานอาหารเย็นได้
ไม่ค่อยแพงนะครับ
มันหวานกำลังดีเนาะ
ใช่ครับจะไม่ได้หวานมาก
ใช่
เราเรามี
เกินไป
อ๋อ
เรามีซัพพลาย
แตงโม
จริงๆ
ใช่ครับเราจะเน้นว่าแบบ
เออร์ครับ
ลอง
ใช่
เหมือนทานแล้วแบบ
ลองสั่งให้เราได้ไหม
healthy
ใช่ใช่ <laughs> เดี๋ยวลองคุยกับพี่พี่เลย
คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะความเป็นบิงซูเนี่ยนะน้ำแข็งใสของเขามันคืออย่างนี้เราก็จะเรียกว่าน้ำแข็งใสแต่ว่าของเขามันเป็นบิงซูมันคือจะเป็นปุยน้ำแข็งอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
มันคือกินแล้วมันชื่นใจแล้วมันละลายในปากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าสำหรับใครคนไหนที่สนใจนะคะเมนูของทิงทิงมี
ใช่ใช่
Delivery ไหมคะคุณ
มีครับมีอยู่ในแอปพลิเคชัน
อ่า
Delivery
อืม
เข้าไปดู
ใช่เ
ใช่
ได้เลย
ข้าไปดูได้เลยครับ
อืม
ไม่ละลายใช่ไหมเอามาถึงบ้าน
ใช่ไม่ละลายครับตอนนี้บิงซูเราสามารถส่งได้ไม่เกินยี่สิบนาทีไม่ละลายแน่นอน
มัน
อืมโอเคเป็น
ใช่ครับ
หน่อยค่ะ
ยังไงบ้างคะแม่ผัด
ได้ครับ
นี่ให้คุณผู้ชมดูเสร็จออกมาแล้วนุ่มนวลชวนฝันมากนะคะ
อืม
อืม
ได้เลย
มันจะได้รสขิง
อร่อยไหม
ใช่ขิงจะแบบชัดเจนมาก
อร่อยอ่ะอร่อยมาก
อร่อยเนาะ อร่อยมากสำหรับใครคนไหนที่อยากกินนะคะทิงทิงบิงซูเราก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกลางและคุณเอ็มมากๆค่
ขอบคุณมากครับขอบ
ครับสวัสดีครับ
ะ
คุณมาก
ขอบคุณครับ
ค่ะขอ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ให้ขายดีเป็นหมื่นปี
ใช
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณค่รับ
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะจากมิจี้ค่ะ
ค่ะ
หลังจบรายการ Her Day อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะว่าคัมภีร์วิถีรวยรออยู่ห้ามพลาดนะคะวันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีคะ
อืมอ่ร่อยมากค่ะ
หมื่นปีหมื่นหมื่นป
ขอบคุณครับ
หมื่นปี
ครับ
ี